สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ด่าเพราะเจอปัญหาเอง เชียร์เพราะหลับหูหลับตา ไม่น่าเชื่อว่ายังมีคนพยายามออกมาปกป้องรัฐบาล ในสถานการณ์โควิดวันนี้ด้วยการยืนยันว่าประเทศไทยยังดีที่สุดอยู่ เพราะสภาพคนติดเชื้อโควิดมากมาย คนตายเยอะแยะ และเศรษฐกิจที่ตกต่ำนั้นเป็นกันทั่วทั้งโลก ถ้าไม่หลับหูหลับตาพูดก็คงอยู่ในถ้ำอันมืดมิดที่ไม่ได้รับรู้ความจริงในโลกนี้อย่างมาก เพราะความจริงก็คือ สภาพคนป่วยตายมากมาย ล้นโรงพยาบาล ศพไม่มีที่ฝังหรือที่เผานั้นในทั่วโลกเคยเป็นเช่นนั้นจริง แต่เมื่อรัฐบาลเขาทุ่มเท จนได้วัคซีนที่คุณภาพสูง ไม่ใช่ชนิดเชื้อตาย แถมได้มาอย่างรวดเร็ว ได้มาจำนวนมาก ฉีดให้ประชาชนได้อย่างกว้างขวาง โควิดในประเทศเหล่านั้นคลี่คลายไปมากแล้ว เมื่อกิจกรรมเริ่มกลับมาเป็นปกติ ธุรกิจการค้าก็เริ่มฟื้น ประชาชนก็เริ่มมีรายได้ เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ส่วนของไทยเราสวนทางกับหลายๆชาติ มีแต่วิกฤตหนักหนาสาหัสมากขึ้น เพราะเราขาดการจัดหาวัคซีนมาอย่างดีพอไม่มากพอ และยังเน้นที่ผลิต ระบบเชื้อตายอยู่ ความไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาลไทยในการหาวัคซีนดีๆ และมาให้มาก เป็นข้อเท็จจริงอันประจักษ์ชัด แล้วยังจะมาบอกว่าเราก็เหมือนประเทศอื่นทั่วโลก น่าสงสารน่าเวทนา คนที่ออกมาพูดปกป้องรัฐบาลเช่นนี้จริงๆ แถมยังไปกล่าวหาคนที่ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาล แก้ไขปัญหาหรือไม่ก็เรียกร้องให้ออกไป เพื่อเปิดทางให้คนที่เก่งกว่าทันสมัยกว่ารอบรู้กว่าเข้ามาแก้ไขวิกฤตนี้แทน ด้วยการโจมตีว่าคนที่ไม่พอใจรัฐบาลคือคนที่เป็นเหยื่อ fake news เขาไม่ได้เป็นเหยื่อ fake news แต่ความจริงที่คนเหล่านี้ประสบพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้านักธุรกิจ ดาราศิลปิน คนหาเช้ากินค่ำ เขาได้วัคซีนล่าช้าและไม่ดีพอวันนี้ส่วนใหญ่ตกงาน ไม่มีรายได้ ยิ่งคนที่ฐานะยากจน มีแต่หนี้สิน ไม่มีจะกิน เจอกันด้วยตัวเอง ไม่เกี่ยวกับ fake news อะไรเลย แค่ดูข่าววัคซีนยี่ห้อดีๆระดับโลก ไปถึงประเทศลาวเพื่อนบ้านเราให้ประชาชนเขาได้ฉีดกันทั่ว เป็นข้อเปรียบเทียบ ไม่ใช่ข่าวเท็จข้อมูลลวง วันนี้บ้านเราแย่ขนาด นอนตายกันริมถนนแล้วต่างประเทศเขาก็เคยเป็นเช่นนี้ แต่พอมีการผลิตวัคซีน เขาก็เร่งระดม จัดหามาฉีดได้ทั้งประเทศ ทุกอย่างก็ดีขึ้นเป็นลำดับ กิจกรรมบอลยูโรที่คนยุโรปสนุกสนาน เปิดหูตา ดูถ่ายทอดกันบ้างหรือไม่ รัฐบาลไทยจัดหาวัคซีนมาช้า และแทงม้าตัวสองตัว นี่คือต้นตอของวิกฤต คนที่ไม่พอใจรัฐบาลนั้นเป็นคนที่เผชิญปัญหาเอง ไม่ใช่เฟคนิวอะไรเลย แต่คนที่เชียร์รัฐบาล ปกป้องรัฐบาลนี่สิ คือพวกอยู่ตามถ้ำ พูดไป หลับหูหลับตาไป โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เถียงกับสลิ่มเหนื่อยมาก มันก็เป็นกันทั้งโลกประเทศโน้นแย่กว่า ประเทศนั้นแย่กว่า ใครมาเป็นนายกก็เหมือนกัน พอยกตัวอย่างประเทศที่แก้ได้ดี คำยอดฮิตคือ แล้วทำไมไม่ย้ายไปอยู่ประเทศนั้นล่ะ ปวดหัวมาก สรุปปล่อยให้โง่กันต่อไป ถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากแยกประเทศกับสลิ่มเลยครับ แบ่งกันคนละครึ่งครึ่งไปเลย รับรอง เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ถูกใจใช่เลย เสียเวลาชีวิตชิบหาย เราว่าสลิ่มมีแค่ 3% ของประชากรไทยเท่านั้นแหละ หลับหูหลับตาจริงๆนะ อุดมการณ์แรงมาก แม้ไม่มีจะแดกแล้ว พวกเชียร์ก็น่าจะเป็นข้าราชการ ทั้งบำนาญและรับราชการ พวกนี้ไม่ทุกข์ร้อนมีเงินเดือนตรงๆ ให้อิ่มท้อง คนอื่นจนลง คนพวกนี้ก็ยิ่งดูมีอำนาจเหมือนในอดีต รัฐบาลไร้น้ำยาเรื่องแก้ไขปัญหาบ้านเมือง เก่งแต่เรื่องไล่จับม็อบอย่างเดียว เหตุผลที่อยากแยกประเทศกับสลิ่ม ถ่วงชิบหาย เกิดจนตาย คงไม่ได้เห็นประเทศเจริญหรอกครับ สลิ่มเท่ากับแถ คืออาการของพวกด้อยปัญญาครับ วิกฤตถึงขนาดนี้ยังหลับหูหลับตาปกป้องกันอยู่ได้ งานนี้สุดจะทนแล้ว ไม่มีอะไร เลวร้ายกว่านี้อีกแล้ว สมชัย อดีตกกต.ซัดแหลกอนุทิน จี้ลาออกเซ็นวิกฤตโควิด และขอโทษประชาชนด่วน คุณสมชัย ศรีสุริยากร ชำแหละการแก้ปัญหาวิกฤตโควิด-19 ของรัฐบาล พร้อมเรียกร้องให้อนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลาออก ซัดแรง คนรอเตียงจนตายสุดท้าย ถึงตายกลางถนนไม่มีอะไร เลวร้ายกว่านี้อีกแล้ว โดยเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาคุณสมชัย ศรีสุริยากร ผอ.ศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนา มหาวิทยาลัยรังสิต และอดีตกรรมการการเลือกตั้ง ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงการแก้ปัญหาวิกฤตโควิด-19 ของรัฐบาล พร้อมเรียกร้องให้นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ลาออกจากตำแหน่ง โดยได้ระบุว่า ลาออกเถิดครับ คุณอนุทิน ผิดพลาดในการบริหารสาธารณสุข ชะล่าใจเรื่องการจัดหาวัคซีน ตัดสินใจผิดในเรื่องเข้าร่วมโคแวค ขาดความรอบคอบในการทำสัญญากับแอสตราเซเนกา เลือกแต่ซิโนแวค จนกลายเป็นวัคซีนหลักที่ไม่ทันกับพัฒนาการของเชื้อโรค บริหารการจัดฉีดได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเป้า ตรวจหาเชื้อล่าช้า เตียงเต็ม ระบบการส่งตัวล้มเหลว คนรอเตียงจนตาย จนสุดท้าย ถึงตายกลางถนนไม่มีอะไร เลวร้ายกว่านี้อีกแล้วครับ จะอ้างทีมงาน อ้างหมออ้างผู้เชี่ยวชาญ หรืออ้างกรรมการ108 ตัวรัฐมนตรีเป็นฝ่ายกำกับ ย่อมหนีไม่พ้นต้องรับผิดชอบ หากคำว่าเป็นนักการเมืองที่พร้อมรับผิด มี accountability อยู่ในความคิดของคุณอนุทิน การก้มค่อมหัวลง เพื่อขอโทษต่อประชาชน และประกาศรับผิดชอบด้วยการลาออก คือความสง่างามสูงสุดของนักการเมือง และประชาชน พร้อมให้โอกาสในการพิสูจน์ตัวใหม่ในอนาคต ส่วนคุณประยุทธ์คือผู้รับผิดชอบสูงสุดในนามรัฐบาล เมื่อเป็นความผิดพลาด สมควรรู้ตัวว่าควรตัดสินใจอย่างไรเช่นกัน ยกเว้นว่า จุดๆๆที่มีเป็นคนละเรื่องกับความรับผิดชอบทางการเมือง โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ควรจะลาออกตั้งแต่นายกรัฐมนตรีหัวหน้าต้องรับผิดชอบอันดับแรก แถมยังเผด็จการ single command มันชัดเจนเกินกว่าจะแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น นิสัยคนขี้ขลาดผิดแล้วโทษคนอื่น โทษแต่ประชาชน ออกมาลาออกจากรัฐมนตรีพร้อมถอนตัวจากการสนับสนุนประชาชนก็พร้อมให้อภัย ถือว่าเป็นการไถ่บาป ขี้ขลาดขนาดสั่งอธิบดีเรียงหน้าออกมารับผิดแทน แต่ฟังดูแล้วเหมือนแก้ตัว แต่ที่ผู้คนสงสัยคือทำไม คุณไม่ทำตั้งแต่ปีที่แล้ว เอาผิดทางกฎหมายหรือจริยธรรมไม่ได้ ก็ขอให้มันโดนเอาผิดทางกฎแห่งกรรมที่ได้ทำไว้ด้วยเถิดครับ ไข้หวัดธรรมดาน้ำตานองหน้าเลยนะครับ ถ้าจะถูกก็คือออกไปให้หมดครับ ออกไปไหนก็ได้ ไปไกลๆเลย คนดีสองตัวนี่นะ จะรับผิดชอบ ด้านและทน โทษคนอื่นยกเว้นตัวเอง ประเทศเราต้องหันมาพึ่งวัคซีนที่มีอยู่ทั้งสองตัวก่อนนะครับ 1. ตัวใคร 2. ตัวมันนะจ๊ะ กอดขาเก้าอี้แน่น ไม่มีคำว่าลาออกไร้ยางอาย ไม่มีศักดิ์ศรีของความเป็นคนแล้ว ทั้งสองคน ทำประชาชนตายวันละกว่า 100 คน ป่วยเพิ่มวันละกว่า 10,000 คน ระบบสาธารณสุขพังหมด หมอพยาบาลด่านหน้าทำงานกันหนักสุดๆ แต่ฝ่ายบริหารนั่งห้องแอร์สบายๆ ไม่เคยไปดูสภาพความเป็นจริง หาแดกกับวัคซีนจนรวยพุงปริ้น เขาไม่เคยรู้ตัวว่าผิดแต่ละคนยังสำคัญตนผิด ไม่เคยพิจารณาตัวเอง บางคนเดินเองก็ยังไม่ไหว แถมสมองก็ไม่มี ยังจะอยู่ต่อไปอีก กินเงินเดือนฟรีไม่ทำอะไรสักอย่าง เรื่องโควิดจะไปหาเรื่องโทษรัฐบาลชุดก่อนหน้าก็ไม่ได้ ก็ต้องมาโทษประชาชน ตามสันดานเดิม ขอร้องดีๆคงไม่ไป ก็ต้องช่วยกันไล่ออกไปแล้วล่ะครับ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี